จริงๆแล้ว แรงบันดาลใจเนี่ย ไม่มี แต่ว่ามันได้ มันได้แนวคิดมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา เพราะว่าผมมองว่าแรงบันดาลใจบางทีเราไปนั่งรอให้แรงบันดาลใจมันมาหาเรา แต่ผมเนี่ยวิ่งไปหาสิ่งที่ผมมองแล้วว่ามันเกิดขึ้นรอบๆตัวเรา ทีนี้เนื่องจากไอ้หัวข้อของของของการออกแบบเนี่ยมันพูดถึงความเป็น Thai เราจะเอาความเป็น Thai มาใช้ในการออกแบบได้อย่างไร ส่วนตัวผมเองผมชอบ นำเสนองานในลักษณะที่ที่เป็นในเชิงของของเขาเรียกอะไรวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยมองมองว่าสังคม Thai โดยเฉพาะคน Thai เราเนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างซ่อนอยู่ในในตัวคนหนึ่งคน แม้กระทั่งการแสดงออกของเราก็ตาม ยกตัวอย่างเช่นคำว่า สยามเมืองยิ้ม นะครับหรือคน Thai เป็นคนยิ้มสวยยิ้มสยาม แต่แต่ในความเป็นจริงคือข้างในเราอาจจะไม่ยิ้มก็ได้ณปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากเนื่องจากหลาย ๆ อย่างในในสังคมมันเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรมพฤติกรรมหรือไลฟ์สไตล์ก็ตาม เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตัว keyword จริง ๆสำหรับกลุ่มผมก็คือคำว่า duality นะครับคำว่า duality เนี่ยมันหมายความว่า คำหนึ่งคำมันมีความหมายสองความหมายที่ตรงกันข้าม อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นขาวกับดำนะครับซึ่งในความเป็นจริงคือปัจจุบันสังคมปัจจุบันเนี่ยคนเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่หน้าเดียวละจริงๆก็ไม่ได้มีแค่ขาวกับดำด้วยซ้ำมันจะมีมีสีเทาอยู่ตรงกลางด้วยซ้ำไปนะครับส่วนตัวชิ้นงานผมเองเนี่ยได้มันแตกความคิดออกไปได้หลายแนวทาง แต่ที่เลือกมาทำพัฒนาจริงๆเนี่ยมีสองแนวทาง ก็คือแนวทางของคำว่า Hiding ซึ่งเป็นชื่อของผลงาน แล้วก็คำว่า camouflage ซึ่งแปลว่าการการพรางนะครับสองคำนี้จริงๆแล้วมันก็ภายใต้ร่มอันเดียวกันความหมายคล้ายกัน แต่ในความเป็นจริงคือมันมีความแตกต่างกันอยู่ในในในความหมาย แล้วก็ในลักษณะของแอปพลิเคชันหรือ context ที่เราจะเอาคำความหมายของสองคำนี้ไปใช้ แต่ งานเนี่ยได้ได้ทำเสร็จเพียงหนึ่งชิ้นก็คืองานคำว่า Hiding นะครับ Hiding ก็หมายถึงพูดถึง ในคนเราเนี่ยมันมีอีกด้านหนึ่งนะมีมีอีกด้านหนึ่งอยู่เสมอมีทั้งด้านดีด้านไม่ดี ลักษณะของตัวชิ้นงานเนี่ยเป็นการผสมผสานกันระหว่างวัสดุมีค่าก็คือใช้เงินแล้วชุบทอง ซึ่งเป็นตัวนำเสนอของความเป็น Thai แต่ว่าไออีกตัวหนึ่งที่มารัดชิ้นงานเนี่ย มันทำมาจาก ซิลิโคนแล้วสีเนี่ยแป๋นมาก เพื่อที่จะ นำเสนอถึงความขัดแย้งกันระหว่างระหว่างความงามแบบ Thai กับกับสังคมสมัยใหม่ ซึ่งมันมันเรียกอะไรเอาสีสันเอาเอาความ ตื้นหรือฉาบผิวมาใช้นะครับ งานของผมนี่ ผมตั้งใจให้งานมันเป็นตัวเขาเรียกตัวกระตุ้น ตัวกระตุ้นให้เกิดการตั้งคำถามว่าจริง ๆแล้ว ความเป็น Thai คืออะไร หรือแม้กระทั่งในแง่ของเครื่องประดับเองก็ตามบทบาทของเครื่องประดับคืออะไรเพราะปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใส่เครื่องประดับเพื่อความสวยงามอีกต่อไปละ บทบาทของเครื่องประดับมีมีมากมายนะครับเป็นการแสดงแสดงออกความเป็นตัวตนของของผู้สวมใส่ไหมเป็นการกระตุ้นให้คนที่มองเห็นเนี่ยเกิดการตั้งคำถามต่อว่าตกลงนั้นอะไร นะครับเรามันก็มีเครื่องประดับอีกหลายๆประเภทที่มีบทบาทในการ กระตุ้นเพื่อหาหาคำตอบให้กับหลายๆสิ่งซึ่งงานผมก็ก็พยายามที่จะสอบหาคำตอบเกี่ยวกับความเป็น Thai อยู่เหมือนกันเพราะว่าถึงแม้ว่าเราเป็นคน Thai ก็ตาม ถ้าจะมองย้อนกลับไปจริงๆเราก็ยังไม่สามารถที่จะหามาได้ว่าจริงๆแล้วความเป็น Thai คืออะไร นะครับเพราะถ้าคุณไม่ได้เกิดกับมันเนี่ยมัน มันอาจจะหายากหรือแม้กระทั่งเกิดมากับมันก็ตามเนื่องจากเราเกิดกับมันเราก็ไม่เคยตั้งคำถามว่าตกลงความเป็น Thai คืออะไรเพราะมันเหมือนติดอยู่ที่ปลายจมูกแต่ว่าเราไม่เคยที่จะลงไปขุดมันขึ้นมานะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาถึงถึงตัวผลงาน ตัวผลงานเนี่ยถ้าดูในในรูปอย่างที่ผมบอกไปก็คือมันใส่ได้สองสองลักษณะ มันไม่มัน มันอาจจะคล้ายๆกับเข็มกลัดแต่จริงคือมันไม่ใช่เข็มกลัดเพราะลักษณะการสวมใส่มันไม่ใช่เอาเข็มมากลัด แต่มันสมัยเด็กๆครับเคยเล่นไหมเอา เอาเหรียญบาทยัดใส่เสื้อแล้วเอายางยางกระติกรัดไว้นั่นไอเดียเครื่องประดับผมนะครับก็คือ เอาชิ้นงานใส่ไว้ข้างในที่ที่มีลาย Thai นะครับแล้วเอายางซิลิโคนมารัดข้างนอกสิ่งที่คุณมองเห็นก็คือยางซิลิโคนซึ่งมันมี Design พูดถึง ความเป็น postmodern ความเป็นยุคปัจจุบันกับกับความเป็น Thai ในอดีต สิ่งที่คุณมองเห็นผ่านเสื้อมันก็จะเป็นแค่ร่องรอยของความเป็น Thai มันก็ขึ้นอยู่กับผู้สวมใส่ว่าเราต้องการจะแสดงให้คนที่เห็นน่ะ เห็นเราอย่างไรเราจะเอาความเป็น Thai ออกหรือเราจะเอาความเป็นสากลออก คุณสามารถกลับเอาความกลับเอาความเป็น Thai มาใส่ด้านนอกแล้วเอายางซิลิโคนรัดด้านในก็ได้ ถ้าคุณต้องการจะโชว์ถึงความเป็น Thai งานเครื่องประดับของผมก็เป็นเหมือนงานที่ค่อนข้าง interactive ก็หมายความว่าผู้สวมใส่จะต้อง มีปฏิสัมพันธ์กับมันแล้ว Design ในลักษณะที่เป็นปลายเปิด เพื่อให้ผู้สวมใส่เนี่ยสามารถสวมใส่ได้ตามความต้องการของเขาสมมติว่าวันนี้เขาอยากจะโชว์ความเป็นสากลเอาง่ายๆเขาก็เอาความเป็น Thai ซ่อนไว้แต่ความเป็น Thai นั้นมันก็ยังเห็นร่องรอยผ่านเสื้อผ้า แล้วอีกมิติหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเราไม่ใส่อะไรเลยสมมุติเรารัดเวลาเราไม่ใส่อะไรเลย มันก็จะเกิดร่องรอยบนเสื้อผ้าอยู่ดี ถูกไหมครับเป็นร่องรอยซึ่งฝาก ร่องรอยของความเป็น Thai หรือความเป็นสากลบนเสื้อผ้านั้นอันนั้นผมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของของคอนเซปต์ในในงานของผม ครับ